เอาละนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเกมอยู่ในเกม Roblox map อันนี้คือมาสมัครใหม่เลเวล1นะครับชื่อจริงๆผมก็คือ Mr Game The 2นะครับ อันนี้คือเป็นเลข3นะ ก็สมัครใหม่เลยนะครับ ดูสิครับ เนี่ยสมัครใหม่เลย ผมจะฟาร์มรหัสนี้ใช้บล็อกเล่นใน Blox Fruits ฟาร์มจนตันเลยนะครับ เพราะรหัสหลักมันตันไปเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันครับว่าผมจะได้เผ่าอะไรได้เผ่ามิกก็ได้เผ่าปลา ขอเผ่าปลาแล้วกัน ผมจะเล่นจนตันเลยนะ ขอเผ่าปลา ได้เป็นเผ่ามนุษย์นะ ก็ ได้ไม่ค่อยดีได้ นี่ผมก็เกิดมาในโลกของ วันพีซแล้วนะครับ เราต้องเปิด fast mode นะครับ ไม่งั้น lag เล่นแบบปกติก็ lag นะครับพอเล่นแบบนี้ lag ขึ้น500เท่าเลยครับ อันนี้ก็เวอร์ไป มาฟาร์มกันเลย ตรงนี้ โอ้ยลองเกิดเร็วจังเลย ตรงนี้ก็แค่ลากมันแล้วก็ตีนะครับ ถ้ามัน ยากเกินไปแล้ว ถ้ามันยากเกินไปเดี๋ยวผมจะให้รหัสหลักผมมา ไอ้นี่ให้นะครับคุณผลให้ นี่ไง นี่นะนี่นะ ตายตายหมดตายหมดผมน่าจะตายแทน มากกว่า นี่นะเอ้ยผมว่า จริงด้วย ผมใช้ไอ้นี่เนี่ยว่ะ ผมใช้แบบเป็นเป้า ขั้นแรก ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเลยนะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนอัพเป็นพลังโจมตีระยะประชิดนะ ให้หมดไปเลย เพื่อจะมี stamina ในการ dash เนี่ยเห็นปะเห็นปุ่ม dash ปะเนี่ยมันจะมีได้มี stamina ในการ dash เพิ่มขึ้น แล้วหมัดพวกเราก็จะได้แรงขึ้น แนะนำนะ อย่าไปใช้ดวงใช้ดาบหรอก หรือใช้ผล ใช้หมัด อัพหมัด แล้วก็อัพเลือดให้ได้แบบ เยอะๆก่อนแล้วค่อย ถ้าให้ดีนะครับ ฟาร์มแบบไม่มีผลจนไอ้นี่เลยนะครับ จนได้ตังล้าน1,200,000จนไปซื้อผลพระได้เลย ก็จะดีมากๆเลยนะครับ พ ไม่จะตาย เอ๊ะ ไม่ได้จะตายหรอก โอเค ก็เสร็จ quest อีก quest หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็นับ พลังในการ dash เอ้ย พลัง ในการโจมตีระยะประชิดนะ แล้วก็ รับ quest จนกว่าจะได้ จนกว่าจะถึงเลเวล10นะครับ ก็นี่ quest สุดท้าย ผมมีเทคนิคนะครับ ถ้าใครแบบเห็น ถ้าฟาร์มมอนแบบไม่มีผลโลเกียไม่มีผลพระ แล้วมอนมันเลือด เอ๊ะ มันตีแดงอะ ให้กดตีแล้วก็กด dash ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้นะ หลายๆคนก็ทำเป็นแล้วแหละ น่าจะชินแล้วแหละ เห็นไหม เห็นไอ้เข็มทิศไหมครับ ถ้าเป็นมือถืออะมันจะกดไม่ติดนะฮะ เป็นใน คอมอะไรอะมันจะกดติด แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ดูป้ายตรงนี้ได้นะครับ ไม่ก็ตามผมมาเลยนะครับ แล้วก็ซื้อเรือฟรีนะ ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นสาย ผลดีไหม เพราะหลักๆคนเล่นสายดาบเลเวลตามไปแล้วด้วย ให้เปิดประตู เอาไงดี ถ้าเจอผลก็เล่นสายผลนั่นแหละ ให้ มันจะมีตรงนั้นใช่ปะครับ ให้ซื้อเรือ แล้วก็แดดมาทางขวา ไม่ก็ ว่ายน้ำมาเลยก็ได้ครับ เพราะว่าผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เพราะว่ารหัสนี้มัน เป็นเริ่มใหม่แล้วมันไม่มีผลไงนะ มันก็เลยสามารถว่ายน้ำมาได้เลย ไม่จะซื้อเรือก็ได้แล้วครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับ จริงๆอะ ฟาร์มตอนนี้ปุ๊บ ฟาร์มลิงแค่เลเวลเดียวก็สามารถไปเลเวลต่อไปได้เลยครับ จริงๆ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง เห็นไหม stamina มันใช้เยอะ เนี่ยเห็นปะ แล้วมา combat พวกเราก็จะแรงขึ้นด้วย ถ้าพวกเราใช้ stamina ถ้าพวกเราอัพไอ้นี่เยอะๆ เนี่ยพวกลิงพวกเนี้ย เห็นไหม ลากสักประมาณ2ตัว3ตัว เพราะว่า มันก็ลากให้มันตกน้ำนะครับ เทคนิคก็คือ เทคนิคการตีลิงตัวนี้ก็คือลากให้มันตกน้ำนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตีข้างบนนี้นะเอ้ยเดี๋ยวนะขึ้นมาตีอย่างนี้นะครับ นี่เห็นปะเห็นปะ เอ้ยลืมกดเปิดข้างบนเนี่ยกดเข้าไปที่ตั้งค่ากดเปิดข้างบนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นปิด ตอนนี้ก็เปิด แล้วก็จะได้รู้ว่าเราทำ damage ไปหรือไปอย่างนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ลากบอล ปิ้วนี่ปรับใหม่โคตรสวยอัปเดต 1.20 ทั้งดาบทั้งหมัดเลยแต่ไม่รู้ว่าหมัดอย่างอื่นปรับหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะปรับแค่หมัดนี้นะ เพราะว่า รหัสหลักผมยังไม่มีหมัด God Human เลยแต่ว่ามีครบทุกหมัดแล้วยกเว้นหมัด God Human กับ หมัด แวมไพร์นะครับ แล้วก็ยังไม่มีสมอเรือยังไม่มีดาบคู่นะครับ เพิ่งตันไปได้วันนี้แหละครับเพิ่งตันไป อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ กดตีเดินหน้าถอยหลังนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนี่นะครับกดตีเดินหน้าถอยหลัง ตอนนี้ก็ต้องทำเร็วถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็ทำเร็วๆหน่อยถ้าอยู่ไกลๆแบบนี้ก็กดตี ให้ระยะมันห่างหน่อยนะครับ นี่เห็นปะทำแค่ quest เดียวก็สามารถไป quest ต่อไปได้ละ ส่วนลิงกอริลลาเนี่ยมันต้องทำ2 quest นะครับเพราะว่า quest หนึ่งปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็จะเลเวล20พอดีถ้าให้ที่ผมจำได้นะ ใช่ไหม นี่ถ้ามีกอริลลาแบบนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยเกาะแรก กับเกาะ2อ่ะผ่านไปไวมากเลยนะครับ จริงๆอันตรงกอริลลาตรงนี้ผมก็มีบั๊กไอ้มีที่ตีอยู่นะครับ จะตีอย่างนี้ก็ได้จะตีอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ อย่างนี้ก็ได้เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ จะต้องตีข้างบนนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้ มันก็จะตีได้ แล้วก็ระวังโดนตีด้วยนะครับ เฮ้ยมันเหยียบเพื่อน มันเหยียบเพื่อนมันเหยียบหัวเพื่อนขึ้นมา ก็ตายเกิดไกล แนะนำนะครับถ้า ท่านผู้ชมมีประมาณ 35,000 อ่ะให้ลงทุนเลยลงทุนไปกับการซื้อฮาคิเกาะกับ เดินชมจังนะครับ แล้วผมผลที่ผมแนะนำก็เป็นผลแสงผลไฟผลน้ำแข็ง เนี่ยแนะนำนะครับเป็นผลที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่ามันเริ่มตีแรงแล้วก็สามารถอัพอันนี้ได้เลยนะครับ อัพเลือดนะครับแต่ผมยังไม่ตีนะผมจะไปอัพเลือดตอนเลเวลประมาณเลเวล60อ่ะ นั่นแหละผมอัพเลือดตอนเลเวล60อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับผมก็จะไม่ตัดต่อเยอะนะให้เกียรติแล้วก็อยากให้คลิปมันออก แล้วก็ ผม จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า Mr. Game The Two ครับนั่นแหละเป็นชื่อผม เป็นชื่อรหัสหลักผมสามารถเข้าไปค้นหาแล้วก็เข้าไปดูว่าผมใส่เสื้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็สามารถอุดหนุนเสื้อผมได้นะครับ เพราะผมทำเสื้อขายอยู่นะครับ แล้วก็นี่มันต้องทำ2 quest ปุ๊บแล้วก็สามารถไปตีกอริลลาคิงได้ อันนี้นะครับแล้วก็ พอตีกอริลลาคิงได้แล้วมันก็ตีมา ยังจะขึ้นมาทำไมน่ะเอ้ย มีคนใช้ผลแสงมาสุ่มผลด้วย สเต็ป โคตรตึงนะครับพีทฟุต พีทฟุตนะครับ สเต็ปนี้ทุกคนก็ต้องเคยทำนะครับ นี่พีทฟุตสเต็ปตึงๆเอ้ยกด พีทฟุตพีทฟุตพีทฟุต ใช่ใช่ขอฝนผมขอผล ขอผล ขอผล เป็นบอมเหรอ เอาผมเอา เฮ้ยนาย เอามาให้เรา เอามา เอามา เอ้ย อันนี้ถ้าผู้ชมเจอผลนี้แล้วก็ จะเลือกยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ ผมจะทำสิ่งนี้นะครับ จัดเก็บเลยจัดเก็บเลยเก็บเลย <laughs> ผมไม่กินด้วยผมจัดเก็บ <laughs> ขอที่ไปฟาร์มต่อ ที่ผมไม่กินก็เพราะว่า มันดีนะแต่ว่าผม เล่นสายหมัดอยู่สิ ผมเล่นหมัดอยู่ นะครับ ผมฟาร์มต่อเลยฟาร์มต่อตึงๆไม่มี EP คูณ2ด้วยนะครับ นี่นะนี่นะ นี่มันนี่นะนี่นะ ไม่มี EP คูณ2แล้วก็ฟาร์มตึงๆอันนี้ย้าย quest ได้ละไม่ใช่ย้าย quest มี quest ใหม่ให้ทำแล้วแต่ขอฟาร์ม quest ให้จบก่อน เฮ้ย ผู้เล่นคนนั้น อย่าตี no no อย่าตี please คุณอย่าตีมันนะปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เป็นอะไร
เอ้ย ผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่เคยเล่นนับฟาร์มมาแล้ว
ไปให้ย่างปะ จมูก จะจามอ่ะมันมีเม็ดอะไรอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ จมูกอ่ะ
มา
นั่นแหละ
เลย
ขัดจมูกมันจาม
นี่นะนี่ไงนี่ไง เฮ้ยฟาร์มต่อนี่ผมจะเจอสเต็ป กันตีแล้วก็แดดตีแดดตีแดด โอ้
อาโน
เกือบตายนี่แน่เฮ้ย
กระดึบกระดึบไป
ได้นี่ใหม่ด้วยครับโทษที
ลงเอาสิ ลูกโป่งใคร
มาดู ปึ๊บ
เอาไปเอาไปเอาไป
กดรับ quest Gorilla King แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็ Gorilla King คือตัวไหนคือตัวที่ ตัวนั้นนะครับ เฮ้ย
มาเร็วขึ้นมา
นายอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ
อ้าว
นายอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน
ลองลงมา
นี่ครับ เอ๊ะ มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเข้าไปซอยเดียวเข้าไปซอยเดียวเข้าไปซอยเดียวอุ้ยอุ้ยนี่ให้ยืนข้างบนนี้นะครับแล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ เออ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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออ มันฆ่าผม
ไม่ไปไหนอะ
โอเคเรียบร้อย
ไม่อยากไป
เรียบร้อยแล้วนะครับก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดย้ายเซิร์ฟแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะ แล้วแต่ แต่ว่าจะไปฟาร์ม กอริลล่าเหมือนเดิมนะ มานี่ ชึบ ถ้าสุ่มผลได้ ก็สุ่มได้เลยนะครับทุกคนอาจจะดวงดีไม่เท่าผมหรือดวงแย่ไม่เท่าผมนะครับ ก็
เป็นอะไรพี
บางทีก็จะเจอผลนะครับบางทีก็จะไม่เจอนะ แล้วก็อย่าไปหาโหลดโปรมาเล่นนะครับ นี่ไง skill นี้เป็น skill หมู่นะครับเพราะฉะนั้นดีมากเลย แต่ตัวมันหายไปไหนแล้วมันมี3ตัวอีกตัวหายไปไหน
อ้าวกูโดน
ไม่บอกนะยังไปนอนกองอยู่ตรงนั้นอยู่ นี่ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อีกตัวหายไปแล้วนะครับ มองไม่เห็นนะ ผมตาฝาดไม่ใช่ผมตาสายตาแย่หรือยังไง นี่แค่3ตัวอีกตัวหาย ว่าจะมันเหนียวมากเลย นี่จะมีอีกตัวไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
ไปยาแล้ว
มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนเอ่ย
เออตีเลย ไป มาขึ้นรถ
มันอยู่ในโดมนี่เหรอไม่อยู่เหรอ
จัง แล้วก็พอ
ไอ้มันหายไป
พอ
ผมอยากไปหาฮิสเกตจังเลยตอนนี้ นั่นก็ช่างมันแล้วกัน เฮ้ยนายอย่ามาแย่งมาฟาร์มได้ปะ นายมีต้องของหกเทพ ตึงๆแล้ว เฮ้ยนายมาแย่งมาฟาร์มอ่ะ นายอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น เจอสเต็ปเด็กไทยไปหน่อยไหม พิทฟุตพิทฟุตพิทฟุต พิทฟุตพิทฟุต อยู่ อย่าแย่งนะ นายอย่าฆ่ามันมันเป็นของเรา นาย อย่าฆ่ามันเอ้า แล้วทำไมบอลมันไปอยู่ฝั่งนู้นวะ โอ้ยผมเกือบตายนะ มาใส่เดียวมาเลยโว้ใส่เดียวตึงๆใส่เดียวก็ลิงตึงๆกอริลลาตึงๆ ไหนมันชอบช้าสารเลวจริงๆเลยเอ้ยนี่ไง เฮ้ยโอเค
รู้เลย
เรียบร้อย
นี่
ฆ่ากอริลลาอีกสักตัวก็คงจะดีนะ
เป็นไงล่ะ
พีทฟุตพีทฟุต พีทฟุต มีคนทิ้งผลไหม พีทฟุตพีทฟุต พีทฟุต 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 ขอร้องว่าพีทฟุต ผมไม่อยากเสียเวลานานอ่ะไปละ คนใจยุ้ยคนใจยุ้ยคนใจยุ้ยมากๆเลย อะไรอ่ะผมอ่านอังกฤษไม่ออก คนใจยุ้ย คนใจยุ้ย บอสเพิ่งตายไปเมื่อกี้เหรอ
ไอ้ดำไม่ได้บอลเลย
เตะคูสี่
เจออะไร
ฮะ
เจออะไร
เจอน้องนะ
พีทฟุต
โอ้ เองแล้ว น้องนะอายุอะไร
10 ปี
นิกกี้คืออะไรวะ ใช่ปะ
ที่ปีนก็เอา12 ปีสิ
โอ้
ไม่
ว้าว
แต่วิ่ง12แม่งเอาม.1มาวิ่ง
เขาบอกเลย
ไหนเอ่ยดูซิดูซิดูซิ
เจอแต่สมัยไหนแล้ว
โอ้
จึ๊บจึ๊บ
เจอถ้าเจอน้องหัวหน้าก็ต้องตีโตมาปีนึงอะ
จึ๊บจึ๊บ โอเคขึ้นมาแล้ว
มีกี่คู่เนี่ย
พีทฟุต
ห้ามั้งน่าจะห้าคู่
มีคู่แรกเลยนะ
ใช่
กี่คนเนี่ย
8 10 ปี
แค่คน
พีทฟุต
อ่ะ
พีทฟุตพีทฟุตเธอขอร้อง ขอผลหน่อย พีทฟุตพีทฟุตพีทฟุต พีทฟุต พีทฟุตพีทฟุตพีทฟุต พีทฟุตพีทฟุต พีทฟุตพีทฟุตพีทฟุต พีทฟุต พีทฟุตพีทฟุต พีทฟุต พีทฟุต ตาม ดูแล้วทำไมเวลามันจะหมดไป โอ้ยแบตจะหมดละ เฮ้ยนายขอหน่อย เฮ้ยนายกินเข้าไปอ่ะ แล้วผล ฟุตหน่อยไหน คลิปนี้ผมจะสอนถึงเลเวล30แล้วก็พอละ เพราะแบตจะหมด เอ้ยเกิดแล้ว มานี่เลยเอ้ยกอริลลา กอริลลานี่ต้องเจอสเต็ปตึงๆนี่อย่างนี้นะครับ อุ้ย เฮ้ยนายขอบคุณ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้อง ผมจะไม่อยากว่า
มานี่ก่อน
ผมจะไป เกาะต่อไปก่อนนะ
นี่มายักแกให้มา
ยังไงเรือผมจำได้ เดี๋ยวผมชัวร์ 100% เกาะต่อไปก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม อ่ะ อ้าวทำไมจำไม่ได้วะ มาผมจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ ให้ทุกคนไปข้างหน้าได้ปะครับ คนจะเห็น ไอ้นี่ให้ทุกคนดิ่งไปทางขวานะครับ ดิ่งไปทางขวาทางขวามันจะเป็น ทางขวาสุดมันจะเป็นไอ้นั่นอะเกาะทหารเรือเริ่มต้น ดิ่งไปทางขวานะครับอ้อมไปเลยนะครับนี่แหละ อ้อมไปเลย แล้วถ้าผู้ชมจะเจอรางๆอ่ะ เห็นปะ น่ะรางมาแล้วนั่นแหละ ให้ทุกคนไปเกาะนั่นแหละครับ นั่นแหละเป็นเกาะของบักกี้ เกาะของบ๊อบบี้บักกี้อะไรกิ๊กกี้ และนี่คือเกาะกลางที่ทุกคนที่คนอื่นเขาเรียกกันนะครับ
ต่อเต่าติดตาม
นั่นแหละครับเห็นไหมครับนั่นแหละ
ติดตาม
ก็ผมฟาร์มมาทั้งหมด20 นาที20 นาทีก็ได้ 30 เวลโคตรน้อยเลยนะครับ
ติดตามหน่อยได้ไหม ตามได้
ถ้าเป็นผมปกติผมจะไม่พูดเยอะแบบนี้นะครับ20 นาทีผมน่าจะประมาณ 40-50 แล้ว ตอนนี้20 นาทีเพิ่งได้แค่30เอง ถ้าเห็นเกาะมันใกล้ๆสามารถกระโดดแล้วก็แดดไปเลยพอแดดมันเรียกเรือ0 บาทแน่นอน มาแล้วนี่ไงเห็นไหม และ เห็นเลือดผมไหม100เราจะให้ผู้ใหม่ตีหนึ่งที ป้าง ลดโคตรเยอะ เทคนิคก็คือการตีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตีปุ๊บ มันจะรวมตัวกันให้มันรวมตัวกันนะแล้วก็ กดตีแล้วก็แดด ตีแล้วก็แดด ตีแล้วก็แดด ตีแล้วก็แดดนะครับ ตีแล้วก็แดดนี่เห็นไหมเลือดผมไม่ลดเลยเห็นไหม เห็นไหม เทคนิคการโจมตีพวกมันก็ประมาณนี้นะครับ เห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นเปล่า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 นี่นี่นี่กด skill ด้วยนี่ผมความแรงนี่ นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสองอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะครับ มันเป็นที่เอาไว้อัปเกรด มันเป็นที่เอาไว้อัปเกรดดาบแล้วก็ผล อุ้ยนายอยากได้จัง มีอยากได้จังเลย นี่ปุ๊บให้ประมาณถึงยังไม่ถึงตัวมันก็โจมตีได้ละ ยังไม่ถึงตัวก็โจมตีได้เลยนะครับ
ได้
เฮ้ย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 
สบายได้
นี่ นี่นะ นี่นะนี่ ตีแล้วแดดตีแล้วแดดตีผมไม่ใช่ผู้เล่นหมอผมเป็นพวกเล่นที่เพิ่งมาโดนที่เคยเล่นแล้วโดนสตันแล้ว นี่อึ๊บดีแล้วก็ตีตีอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้เวลมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฮาอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ที่เหมือนเขาจะมาตีแล้วก็ตีไม่สำเร็จนะครับ
อ้วนกินข้าวผัดกะเพรามาแล้ว
ก็ตุยนะครับ
ไปไม่ไหวแล้วเกม
มาเราก็จะตีไป
ต้องมีหมู
50เวลก่อนได้ไหมก่อนแบตจะหมด
เดี๋ยวที่ไอ้ช่องคน
ไม่เอาอะเอา quest นี้ให้หมดก่อนดีกว่าอุ้ย
บินทั้งนั้นมันไม่ค่อยใส่รองเท้า
นี่ นี่
ค่อยมี
นี่ นี่นี่ นี่ นี่นะ นี่ ปูเห็นไหมเห็นไหม ปิ้ว นี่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  วิธีการฟาร์มง่ายๆ ผมแนะนำนะให้เล่นหมัด อุ้ย ว้าโอ้2,000เลย เฮ้ยของเรา นี่นะ <laughs>
แม่บอกว่า หมูแม่หมู
เดี๋ยว
บอกว่า
คลิปหน้า จะเป็นการที่ผมจะ มา
อันนี้ก็
สุ่มผลดูซิว่าผมจะได้ผลอะไรแล้วก็ฟาร์มให้ถึงหนึ่ง
ฝึกให้เกียรติ
ฟาร์มไม่ ไปถึงเกาะ
เป็นบางคำแต่มันทำได้ไง
เยอะๆ
ทำอะไรนะมันทำได้แต่
อือ
มัน
อือ
ครูเขาก็ฟังกันไม่ถนัดก็ไม่รู้ว่า
นี่แน่ นี่แบบนี้นะครับ
ให้ย้ายครูชั้น
ก็
ไปก่อน แล้วเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันเลยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อ
น่ะ